สวัสดี จำเลย การเข้าเก็บตรวจวัตถุพยานในรถยนต์ส่วนตัวของคุณ คุณจำเลย เจ้าหน้าที่ชุดเก็บตรวจวัตถุพยานแยกขาดและเป็นอิสระจากเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน สอบสวน จึงนับได้ว่าพยานหลักฐานที่ได้มานั้นได้มาโดยสุจริต และการเข้าตรวจค้นในวันนั้นพิสูจน์แล้วว่าชอบด้วยกฎหมาย ภาพที่คุณมองเห็นอยู่เบื้องหน้าของคุณตอนนี้คุณจำเลย นี่คือลักษณะเส้นผมที่ตรวจด้วยเพียงกล้องไมโครสโคปเท่านั้น คุณเห็นเกล็ดที่เรียงซ้อนกันนั้นไหมคุณจำเลย คุณเห็นการจำแนกชนิดหรือไม่ คุณมองเห็นโครงสร้างของเส้นผมและลักษณะหน้าตัดของเส้นผมเส้นนี้หรือไม่ มองภาพนี้ให้ดีๆจำเลย นี่คือลักษณะเส้นผมที่ฉีกขาดออกจากกัน และนี่คือร่องรอย นี่เพียงความละเอียดของระดับกล้องจุลทรรศน์ไมโครสโคปเท่านั้นจำเลย ผมจะเปรียบเทียบให้คุณเข้าใจง่ายๆจำเลย หากกล้องจุลทรรศน์ไมโครสโคปคือโลก กระบวนการแสงซินโครตรอนก็คืออำนาจของจักรวาลจำเลย จักรวาล เส้นขนลับเฉพาะส่วนบุคคล ขึ้นไปติดอยู่ในกางเกงสถานที่พบศพภูเหล็กไฟ และเส้นผมที่ถูกตัดถูกหั่นถูกสับของผู้ตายก็กลับลงมาอยู่ในพื้นที่ปิดลับเฉพาะส่วนบุคคล เช่นเดียวกัน จำเลย ขนที่บ่งชี้เครื่องเพศความเป็นสามีภรรยา ความเป็นพ่อแม่ ความเป็นพ่อแม่ ความเป็นสามีภรรยา ความเป็นพ่อแม่ ความเป็น ดี เอ็น เอ ของผู้อื่นในสถานที่พบศพ และ ดี เอ็น เอ ของผู้ตายในสถานที่ปิดของคุณ ปิดปิดของคุณ ภาพได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดแล้วว่าคุณจะตอบหรือไม่ตอบนั้นไม่ได้สำคัญเลย จำเลย เส้นขนมัดคอ เส้นผมมัดตัว และนิติวิทยาศาสตร์มัดพวกคุณ นิติวิทยาศาสตร์มัดพวกคุณ นิติวิทยาศาสตร์มัดพวกคุณ พวกคุณ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยความเคารพครับ มองอย่างคนมองข่าว มองในมุมของเขา มองในมุมของเรา มองด้วยความเป็นกลาง มองด้วยความเป็นจริง เท่านั้น